สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกการเมืองไทยกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็สิงหาคม 2568 แล้ว สถานการณ์ก็เข้มข้นทีเดียว หลังจากตำแหน่งนายกว่างลงพรรคเพื่อไทยแกนนำรัฐบาลเดิม ก็ประกาศแล้วนะครับว่าเตรียมเสนอชื่อคุณชัยเกษมนิติสิริ เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ค่ะ ก็เป็นชื่อที่อยู่ในโผมาตลอดนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ เจาะลึกทำความรู้จักคุณชัยเกษม ทั้งเส้นทางการเมือง ประสบการณ์ และก็ที่สำคัญเลยก็คือประเด็นที่ถูกวิจารณ์กันอยู่ตอนนี้ ซึ่งอาจจะเป็นความท้าทายใหญ่ของท่านเลยถ้าได้เป็นนายกจริง
ค่ะ เราจะย้อนดูประเด็นสำคัญสำคัญที่เหมือนเป็นมรสุมที่คุณชัยเกษมกำลังเจออยู่ตอนนี้เลยนะคะ
ๆ ครับ ข้อมูลทั้งหมดเราก็รวบรวมมาจากหลาย ๆ แหล่งนะครับ ทั้งข่าวบทสัมภาษณ์ ความเห็นต่างๆ เพื่อให้เห็นภาพรวมมากที่สุด เริ่มกันที่คุณชัยเกษมก่อนเลยนะครับ ท่านไม่ใช่คนใหม่นะในวงการการเมือง กฎหมายนี่คืออยู่มานานมาก
ค่ะ มากกว่า 40 ปีเลยนะคะ ประสบการณ์นี่เรียกว่าโชกโชน ถ้าไล่ตำแหน่งสำคัญสำคัญในอดีตก็มีอดีตอัยการสูงสุดหรืออสสนะคะ ช่วงหลังรัฐประหารปี 49 ตอนนั้นเป็นยุคคมช
ครับ ช่วงนั้นบทบาทท่านเป็นไงบ้างครับ ตอนเป็นอสส
ก็เป็นที่จับตามากค่ะ โดยเฉพาะการมีคำสั่งไม่ฟ้องคดีที่ทางคตสเขากล่าวหาคุณทักษิณชินวัตรหลายคดีเลย อย่างคดีหวย 2 ตัว 3 ตัว หรือว่าคดีที่เกี่ยวกับทุจริตสนามบินสุวรรณภูมิ
อ๋อ ครับครับจำได้ครับ
ค่ะ แล้วพอมายุครัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรท่านก็มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แล้วก็กลับมามีบทบาทอีกทีตอนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อก่อนรัฐประหาร 22 พฤษภา57 เป็นตัวแทนรัฐบาลไปร่วมเจรจาด้วยนะคะ แต่สุดท้ายก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกคสช.ควบคุมตัวไปหลังยึดอำนาจ
ครับ เรียกว่าผ่านเหตุการณ์สำคัญมาเยอะจริง
และที่น่าสนใจคือชื่อคุณชัยเกษมเนี่ยเคยเป็นแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยมาก่อนแล้วนะคะ2 ครั้งเลย
ๆ ใช่ ปี 62 กับ 66
ค่ะ จนหลายคนก็เรียกท่านว่านายกอะไหล่มาตลอด นอกจากนั้นท่านยังเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยด้านการตรวจสอบกระบวนการยุติธรรมและอำนาจรัฐด้วย
ครับ ซึ่งตำแหน่งนี้แหละที่โยงไปถึงประเด็นร้อนที่เราจะคุยกัน
ใช่เลยค่ะ
แล้วชื่อท่านก็กลับมาอีกรอบตอนคุณเศรษฐาพ้นตำแหน่งไปปี 67 แต่ตอนนั้นเพื่อไทยเลือกคุณแพทองธารไปก่อน
ค่ะ ก่อนจะมาถึงคิวท่านรอบนี้จริงๆ
มีเรื่องสุขภาพที่คนเคยห่วงๆกันอยู่พักหนึ่ง
อ๋อค่ะ เรื่องก้อนเลือดในสมองหรือสโตรกตอนหาเสียงปี 66 ใช่ไหมคะ
ครับ แต่ล่าสุดนี้เห็นว่าแข็งแรงดีแล้ว มีสัมภาษณ์ มีภาพออกมา
ใช่ค่ะ เห็นว่าหายดีแล้ว มีภาพออกรอบตีกอล์ฟด้วยนะคะ สื่อบางสำนักอย่างที่กัมพูชาก็เริ่มลงข่าวแล้วว่าท่านอาจจะได้เป็นนายกคนต่อไป
ครับ
เอาละครับทีนี้มาถึงประเด็นหลักเลย ที่เป็นเหมือนศูนย์กลางข้อวิจารณ์ต่อนนี้
เรื่องมาตรา 112 สินะคะ
ใช่ครับ จุดยืนในอดีตเกี่ยวกับม.112 แล้วก็ความเคลื่อนไหวของคุณเรืองไกรลีกิตวัฒนะที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ เรื่องนี้ต้องย้อนไปตุลาคมปี 64 เลยค่ะ ตอนนั้นพรรคเพื่อไทยออกแถลงการฉบับหนึ่ง คนลงนามก็คือคุณชัยเกษมเอง ในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ตอนนั้น
เนื้อหาแถลงการว่าไงบ้างครับตอนนั้น
หลักๆ ก็พูดถึงปัญหาการใช้กฎหมายอาญาหลายมาตราเลยค่ะ ทั้งม.112 ม.116 ยุยงปลุกปั่น พรบคอม พรกฉุกเฉิน ว่าถูกเอามาใช้จำกัดความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่าง
อืม ครับ
แล้วก็ตั้งคำถามไปถึงกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ตำรวจอัยการศาลราชทัณฑ์ว่าอาจจะไม่เป็นไปตามหลักนิติรัฐนิติธรรม มีการตั้งข้อสังเกตถึงการสั่งการจากรัฐบาลด้วย แล้วก็เสนอให้นำข้อเรียกร้องภาคประชาชนเข้าสภาไปพิจารณาแก้ไขกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม
ครับ
แต่ที่สำคัญแล้วก็เป็นคำที่ถูกหยิบมาพูดถึงบ่อยๆ คือการใช้คำว่านักโทษทางความคิด
อ๋อ คำนี้เอง
ค่ะ แล้วก็เสนอให้ปล่อยตัวคนเหล่านี้ไม่ให้เกิดเพิ่มขึ้นอีก แถลงการฉบับนี้แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนเงาตามตัวคุณชัยเกษมมาตลอด
ณตอนนั้นแถลงการนี้ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ ก็มีทั้งคนเห็นด้วยว่าก้าวหน้า แต่ก็มีเสียงค้านเยอะเหมือนกัน กลายเป็น digital footprint ที่โดนขุดขึ้นมาตลอดเวลา ท่านมีบทบาทสำคัญสำคัญ
ถูกต้องค่ะ แล้วร่องรอยนี่แหละที่โยงไปถึงคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะโดยตรงเลย
นักร้องเรียนชื่อดัง
ค่ะ คุณเรืองไกรเคยยื่นคำร้องเรื่องนี้เกี่ยวกับคุณชัยเกษมไปแล้ว2ครั้งนะคะ ครั้งแรกปี 64 ร้องคุณชัยเกษมคนเดียวเลย ยื่นทั้งอสส ทั้งศาลรัฐธรรมนูญ อ้างมาตรา 49 เรื่องล้มล้างการปกครอง
ครับ
เพราะมองว่าแถลงการนั้นสนับสนุนการยกเลิกม.112
ประมาณนั้นครับ
แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญตอนนั้นมีคำสั่งไม่รับคำร้องนะคะ ต้องย้ำว่าเป็นแค่คำสั่ง
อ๋อไม่ใช่วินิจฉัย
ใช่ค่ะศาลให้เหตุผลว่าข้อเท็จจริงยังไม่พอฟังได้ว่าเป็นการใช้สิทธิเพื่อล้มล้างการปกครอง แล้วก็มีคำร้องที่2ตามมา อันนี้คุณเรืองไกรร้องคุณชัยเกษมกับพวกอีก 2-3 คน ประเด็นม.112 เหมือนเดิม แต่คราวนี้ยื่นไปที่อสสอย่างเดียว ซึ่งอสสก็ตอบกลับมาว่ายังไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองตามมาตรา 49 วรรค 1 แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะคะ
อ้าวเหรอครับ
เพราะล่าสุดเลยเนี่ยคุณเรืองไกรให้สัมภาษณ์สื่อสค68 บอกว่าสิทธิ์ในการยื่นคำร้องครั้งที่2เนี่ยยังไม่หมดอายุความนะ ถ้าคุณชัยเกษมได้เป็นนายกจริงๆ เขาอาจจะพิจารณานำคำร้องครั้งที่2เนี่ยยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญอีกรอบ
อ๋อ
จะยื่นใหม่
ค่ะ แล้วอาจจะเพิ่มประเด็นเรื่องมาตรฐานจริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต เทียบเคียงกับคดีคุณเศรษฐา คุณพิชิตที่ผ่านมา
โหดูเหมือนคุณเรืองไกรนี่เกาะติดไม่ปล่อยเลยนะครับ
ค่ะ ก็ชัดเจนว่าประเด็นม.112 จากแถลงการปี 64 ยังเป็นความเสี่ยงสำคัญจริง
แล้วในมุมของคุณชัยเกษมเองล่ะครับ ท่านเคยให้ความเห็นเรื่องพวกนี้ไว้บ้างไหม ถ้าลองย้อนไปดูสัมภาษณ์เก่าๆ อย่างตอนเมษา 66 ที่คุยกับไทยรัฐออนไลน์ ท่านก็พูดไว้หลายเรื่องน่าสนใจนะ
ๆ ค่ะ มีเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องการรัฐประหารนี่ชัดเจนเลย ท่านเสนอว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญ ให้การรัฐประหารเป็นกบฏ ไม่มีอายุความ ไม่ได้อำนาจรัฐาธิปัตย์ ท่านเชื่อว่าถ้าทำได้จริง จะตัดวงจรนี้ได้
เป็นแนวคิดที่น่าสนใจค่ะ
ส่วนรัฐธรรมนูญ 60 ท่านก็มองว่าต้องแก้ โดยเฉพาะอำนาจสวเลือกนายก ต้องปิดช่องนี้ แล้วก็แก้โดยสสรที่มาจากประชาชน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดยืนที่ค่อนข้างชัดเจนมาตลอด
แล้วเรื่องที่คนอยากรู้สุดๆ คือม.112 ตอนนั้นเมษา 66 ท่านย้ำเลยนะว่า ไม่เคยคิดยกเลิก ไม่เคยพูดว่าจะยกเลิก ขั้นตอนต่างๆ ได้ไหม เพื่อลดความรุนแรงลง แต่ท่านก็ยอมรับว่าข้อเสนอแบบนี้ แต่ก่อนไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่
ค่ะ แล้วเรื่องนิรโทษกรรมล่ะคะ
ตอนนั้นท่านบอกว่ายังไม่อยู่ในความคิดเลย จะทำต้องมีเหตุผลพิเศษจริงๆ ชั่งน้ำหนักผลดีผลเสีย แล้วก็ต้องฟังเสียงประชาชนด้วย
ก็ดูรอบคอบนะคะ
นั่นคือมุมมองในอดีตนะครับ แล้วถ้ามาดูท่าทีล่าสุด หลังจากมีข่าวว่าอาจจะได้เป็นนายก
ค่ะ เห็นมีคำพูดตามสื่อต่างๆ ออกมาเหมือนกัน
ใช่ครับ อย่างในรายการคนดังนั่นเคลียร์ ท่านพูดทำนองว่า ถ้าไม่มีปัญหาก็มาถึงผม
ค่ะ
หรือที่ให้สัมภาษณ์ช่อง 9 ก็บอก ถ้าจำเป็นต้องทำเพื่อชาติ ก็ยอมก็พร้อมทำได้ทั้งนั้น ไม่มีปัญหาเลย
อืม
แล้วก็อีกอันหนึงจากรายการปิดไมค์ PPTV บอกว่า ถ้าหากเป็นนายกก็จะได้ไม่อยู่ภายใต้เงาใคร เพราะผมอยู่ข้างประชาชน ถ้าใครคิดว่าจะมาคุมผม แล้วผมทำไม่ได้ ผมก็ขอตัวบายบาย
โห คำพูดนี่เขาฟังดูมั่นใจนะคะ แสดงความพร้อมระดับหนึ่งเลย แต่ก็นั่นล่ะค่ะ สถานการณ์ปัจจุบัน การที่เพื่อไทยตัดสินใจเสนอชื่อคุณชัยเกษม ก็เจอแรงเสียดทานเยอะเหมือนกัน
ใช่เลยครับ อย่างตอนแถลงข่าว 29 สิงหาที่ผ่านมา คุณภูมิธรรมก็ยืนยันนะ เพื่อไทยเป็นการนำเสนอชื่อคุณชัยเกษม พรรคร่วมส่วนใหญ่ก็มาหนุน
แต่ก็มีจุดสังเกตใช่ไหมคะ
ครับพรรคกล้าธรรมไม่มา
นั่นสิคะ ถึงคุณภูมิธรรมจะบอกว่าคุยกันแล้วยังอยู่ด้วยกัน แต่การไม่มาปรากฏตัว มันก็ทำให้คนตั้งคำถามถึงความแน่นอนของเสียงสนับสนุนได้
ครับ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับเสียงวิจารณ์จากพรรคร่วมเองด้วย โดยเฉพาะคุณชาดาไทยเศรษฐ์จากภูมิใจไทย
โอ้โห อันนั้นให้สัมภาษณ์ดุเดือดมากเลยนะคะ วันเดียวกันเลย 29 สค
ใช่ครับ ตั้งคำถามแรงเลยว่า
ถ้าเพื่อไทยดันเสนอชื่อคุณชัยเกษม จะกลายเป็นรัฐบาลพิการหรือเปล่า
ค่ะ แล้วก็ยังกล่าวหาเพื่อไทยว่าอาจจะห่วงผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่า เชื่อมโยงไปเรื่องคุณทักษิณคุณแพทองธาร คุณชาดามองว่าความชอบธรรมของเพื่อไทยอาจจะลดลง การเสนอชื่อคุณชัยเกษมอาจจะไปต่อลำบากเพราะสังคมอาจจะไม่ยอมรับ
ครับ
แถมยังพูดถึงปัญหาเรื่องต่างประเทศด้วยนะคะ เช่น เรื่องความสัมพันธ์กับกัมพูชา ที่คุณชาดามองว่าอาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อน
โหวิจารณ์ตรงและแรงมาก สะท้อนเลยว่าข้างในก็ยังตึงๆกันอยู่ไม่แน่ไม่นอน
ค่ะ สรุปภาพรวมแล้วความท้าทายของคุณชัยเกษม ถ้าจะได้เป็นนายกจริง ๆ นี่มีหลายด้านเลย อย่างแรกเลยและน่าจะหนักสุดคือประเด็นม.112 จากแถลงการปี 64 ที่ติดตัวมาตลอด แล้วก็การจับจ้องของคุณเรืองไกรที่พร้อมจะยื่นศาล
ครับ อันนี้คือความเสี่ยงทางกฎหมายและการเมืองที่เลี่ยงไม่ได้เลย
มันยังเปราะบางผันผวน การรักษาเสียงสนับสนุนในสภาให้แน่นพอทั้งตอนโหวตทั้งตอนบริหารประเทศ ยากแน่นอนค่ะ
ต้องจับตาใกล้ชิดเลย
ถ้ามองมุมเพื่อไทยเอง การเลือกคุณชัยเกษมตอนนี้ ก็สะท้อนว่าสถานการณ์มันค่อนข้างบีบคั้นนะ เพราะแคนดิเดตหลักอย่างคุณแพทองธารไปแล้ว คุณชัยเกษมก็เหมือนเป็นไพ่ใบสุดท้ายที่มีอยู่ในบัญชีแคนดิเดตตามรัฐธรรมนูญตอนนี้แล้ว
ครับ จากที่เราเจาะลึกกันมาวันนี้ก็พอเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ คุณชัยเกษมนิติสิริคือใคร ประสบการณ์เป็นยังไง แต่ในขณะเดียวกันก็มีความท้าทายใหญ่รออยู่ โดยเฉพาะเรื่องม.112 ที่เป็นเหมือนเงาตามตัว แล้วก็เสียงวิจารณ์รอบด้านทั้งจากข้างนอก ทั้งจากข้างใน So what does this all mean? ก็หมายความว่าเส้นทางสู่เก้าอี้นายกของคุณชัยเกษมถ้าเกิดขึ้นจริง คงไม่ได้ง่าย ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่ ๆ
ใช่เลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่เราอยากชวนคิดกันต่อนะคะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณชัยเกษมจะสามารถก้าวข้ามข้อกังขา ประเด็นท้าทายจากอดีตเหล่านี้ไปได้ไหม หรือว่าเรื่องราวเหล่านี้จะยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อเสถียรภาพ ความเชื่อมั่นของรัฐบาลชุดต่อไป
ครับ
และการตัดสินใจเดิมพันครั้งนี้ของพรรคเพื่อไทย จะส่งผลต่อภาพรวมการเมืองไทยในระยะยาวต่อไปยังไง อันนี้คงต้องติดตามวิเคราะห์กันยาวๆเลยค่ะ